สวัสดีครับ madutarot วันนี้เรามาทายท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภ หรือคนที่เกิดราศีพฤษภ สิ่งที่ดีก็น้อมรับไปนะครับสิ่งที่ไม่ดีฟังไม่ชอบไม่ถูกใจก็ ปล่อยผ่านรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับในช่วงเดือนมกราคมเนี่ย ชาวราศีพฤษภไพ่ประจำเดือนเดือนนี้นะครับใบที่1ได้ไพ่ The Chariot นะครับ ใบที่2ได้ Death นะครับ แล้วก็ใบที่3ได้ อัศวินถือไม้ นะครับ เรามาดูกันนะครับในเรื่องของการงานเนี่ย ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภเนี่ย มีความท้าทายเกิดขึ้นละมีโอกาสได้เดินทางไกลมีโอกาสในเรื่องของการไปแข่งขันนะการประกวดการช่วงชิงตำแหน่งกันนะครับมีโอกาสในเรื่องของสถานการณ์ที่เรียกว่าเราต้องไปพิสูจน์ตัวเอง เราต้องใช้องค์ความรู้ความสามารถนะครับทีนี้เนี่ย ได้ไพ่ใบตัดมาเนี่ยเป็น Death ใบ Death นะฮะ คือ Death เนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับมันหมายถึงสถานการณ์ที่เราจะต้อง transformation ต้องรู้จัก ปรับตัวต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างมากมันจะลำบากสำหรับชาวพฤษภที่เป็นคนที่ยึดติดมากนะฮะถ้าเราละลายความยึดติดของเราเนี่ยเราจะเรียนรู้และก็พบเจอสิ่งแปลกๆใหม่ๆได้ ธรรมดาครับการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเราจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวไม่มีใครเก่งมาทุกโอ้เปลี่ยนแปลงได้เก่งทันทีนะต้องใช้เวลาครับแต่มันมีประโยชน์ก็คือท่านจะได้เติบโตขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเพราะว่าอย่าลืมว่าใบแรกเนี่ยได้ The Chariot นะ The Chariot เนี่ยมันหมายถึงการต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาหลายท่านมีโอกาสได้ไปต่างถิ่นต่างประเทศนะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนก็ต่างไปตามพื้นดวงนะครับแล้วก็ อัศวินถือไม้เนี่ย เป็นการกระทำเพื่อผลประโยชน์ผลตอบแทนชัดเจนนะครับมีรายได้มีเงินทองกลับมามีโอกาสได้รับ การเงินเนี่ยเป็นอะไรครับ เดทมีโอกาสได้รับเรื่องของเงินชดเชยเงินตอบแทนต่างๆที่คงค้างอยู่หรือบางท่านอาจจะได้เงินเรื่องของประกันใครเคลมประกันไว้เนี่ยมีโอกาสจะได้รับเงินในช่วงเดือนมกราคมนี้นี่ก็เป็นแนวโน้มโชคชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภในช่วงเดือนมกราคมครับ